ถ้าคุณกลับมาโฟกัสตัวเอง ตัวเขาจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหน จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันค่ะว่า ถ้าตัวคุณเลือกในการกลับมาโฟกัสตัวเองเนี่ย ตัวเขาจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนนะคะ ขอดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้หน่อยค่ะ เพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดู ว่าเรื่องราวนี้ตรงกับคุณแค่ไหน ใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้น The Strength เอาจริงๆนะ ตัวคุณน่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ทำอะไรได้ดีในหลายๆอย่าง แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก ฟุ้งซ่าน และเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้ มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นใจ เพราะความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนอะนะคะ ตัวคุณอยากจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง คือคุณอยากจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิม คนเก่งคนเดิม คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คนที่มีความรักตัวเอง กลับมาโฟกัสที่งานอีกครั้ง แต่อย่างที่บอกค่ะว่าในเวลาเนี้ยด้วยความสิ่งอื่นๆในชีวิตของคุณน่ะ มันน่าจะอยู่ในจุดของการที่คุณควบคุมได้ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ขัดความรู้สึกกับคุณมาก มันควบคุมไม่ได้อ่ะ อยากจะไปเขาก็รั้ง พอพยายามในความสัมพันธ์เขาก็ไม่ใส่ใจไม่ได้สนใจอะไร หรือน่าจะอยู่ในจุดของคำว่าไม่ชัดเจนด้วย ทีนี้เรากลับมาที่คำถามนี้ค่ะว่า ถ้าคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของเขามันจะเป็นยังไงนะคะ ใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันจะขึ้นมาว่าเมื่อคุณอยู่ในจุดของการโฟกัสตัวเองเนี่ย เขาจะเกิดความไม่มั่นใจมากขึ้น คนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้เต็มร้อยกับความรู้สึกที่มีต่อคุณ เขารู้สึกว่าคุณไม่ไปไหนหรอก คุณอยู่ตรงนี้นี่แหละ คุณสนใจแต่เขา เขามองว่าคุณขอโทษนะคะ เขาอาจจะมองว่าคุณเหมือนของตายอะด้วยความที่คุณน่ะ จริงใจกับเขาวันๆไม่ได้สนใจอะไรตามติดแต่เขา เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณเหมือนของตาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสตัวเองสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความว้าวุ่นใจของเขา เขาจะรู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณเริ่มไม่สนใจเขาเหมือนเดิม ตัวคุณชีวิตเริ่มดูดีขึ้น มันจะกลับกลายเป็นตัวเขาเองค่ะ ที่จะ พยายามในการเข้าหาคุณสังเกตดีๆนะคะทุกครั้งที่คุณถอยห่างเขาเข้ามาทุกครั้งที่คุณพยายามหรือวิ่งตามเขาเขากลับถอยหนีนั่นเป็นเพราะว่าเขาเองก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีค่ะแต่หลายๆครั้งความดีของคุณกลายเป็นของตายและดูน่าเบื่อ เขาเลยดึงกลับทุกครั้งที่มันจะถอยห่างแต่ไม่ได้เห็นคุณค่าในช่วงจังหวะที่คุณสนใจเขามากมายไพ่มันขึ้นมาว่าคุณจงอย่า ไปตามเขา คุณจงกลับมาโฟกัสตัวเองอะถูกต้องแล้วนะคะเมื่อไหร่ที่คุณกลับมาโฟกัสตัวเองการคิดงานการที่คุณจะหาเงินมันมีมากขึ้นและชีวิตของคุณเนี่ยนะ จะอยู่ในจุดของการที่มีอนาคตที่มันดีขึ้นนะคะใครก็ตามที่มองหาในเรื่องของการขายออนไลน์การทำงานต่างประเทศหรือว่าการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับคำว่าความก้าวหน้าหรืออนาคตเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่มันดีมากเลยนะคุณ ตัวคุณน่ะจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆสังคมใหม่ๆคือมันจะมีคนเข้ามาสนใจคุณน่ะ แล้วคุณจะมีอยู่ในจุดของคำว่าบ้างานด้วยนะเพราะมันงานเข้ามาเยอะมากนะคะในจุดที่คุณเริ่มไม่สนใจเขา เขาจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ เขาจะรู้สึกว่าตัวคุณเริ่มถอยห่างจากเขาเขาจะเริ่มรู้สึกร้อนรนและกลัวว่าจะมีใครมาแย่งคุณไป ก่อนหน้านี้ คุณเก่งคุณดีแต่ด้วยความที่คุณรักเขาและคุณโฟกัสกับเขามากไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณถูกด้อยค่าลงมา คุณดูน่าเบื่อคุณดูกลายเป็นของตายไม่น่าสนใจ เมื่อคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เขาจะรู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไปไม่ได้ ไอ้สิ่งที่คุณเคยทุ่มเทมันจะงอกเข้ามาในความคิดของเขาว่าเฮ้ยคุณเคย อยู่ในจุดที่ทำดีกับเขาขนาดนี้ตอนนี้มีคนเข้ามาดูแลคุณมาสนใจคุณ คุณ กำลังเป็นของดีที่กำลังจะกลายเป็นอยู่ในมือของคนอื่นหรือเปล่า มันจะกลายเป็นทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายใจ และเขาจะ พยายามในการที่จะ ทักหาคุณ คุยกับคุณมากขึ้น และอาจจะมีการแบบหึงหวงคุณได้ คุณจะได้เจอเวอร์ชั่นการพยายามของเขา เขาจะกลับมาให้เกียรติคุณมากขึ้นค่ะ มันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะไปต่อกันได้ ดังนั้นนะคะ การที่คุณจะกลับมาโฟกัสตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากๆการที่เราเป็นคนดีเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นของตายหรือเป็นอะไรที่น่าเบื่อสำหรับใครนะคะ ยิ่งเราตามเรายิ่งด้อยค่าตัวเอง ดังนั้นการโฟกัสที่ใครไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น การที่คุณกลับมาโฟกัสและรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนอย่าโหยหาการเห็นคุณค่าหรือการตอกย้ำคุณค่าจากใคร เพราะมันเป็นสิ่งที่จอมปลอมค่ะ ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าคุณมีคุณค่าคุณโอเคคุณดี สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณจะต้องตามเขาตลอดไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมาโฟกัสตัวเองเขาจะอยู่ก็อยู่เขาจะไปก็ไป สิ่งที่มันดีมันจะเกิดขึ้นจากกับใจของคุณก่อนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันทำเพื่อตัวของคุณเองคุณมีความสุขในการเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นมันดีกับคุณไม่ใช่ดีกับใครไม่ได้ดีกับเขาด้วยเขากลับมามันเป็นแค่ของแถมค่ะ เพราะคุณจะมีโอกาสในการเป็นผู้เลือก มีคนเข้ามาสังคมใหม่เข้ามาการงานการเงินที่ดีชีวิตคุณพัฒนาคุณก็มีโอกาสในการเลือกมากขึ้น เขาไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนึ่งเดียวที่คุณจะต้องเลือกเพราะคุณเองก็มีโอกาสในการเลือกสิ่งใหม่ๆในชีวิตมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นถามว่าถ้าตัวคุณกลับมาโฟกัสตัวเองสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโลกภายนอกมันก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันแต่จงทำทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองอย่าทำทุกอย่างเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเขา แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างเพื่อตัวเองคุณจะชีวิตดีขึ้นอย่างแท้จริงไม่ใช่ดีๆลดเพราะว่าคุณต้องการการตอกย้ำคุณค่าจากเขาเมื่อมันช้าหรือเขาไม่ได้สนใจมากมายคุณก็จะเหี่ยวแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันทำมันเพื่อตัวคุณเองแล้วชีวิตของคุณดีขึ้นผลลัพธ์ชีวิตของคุณไม่ได้อยู่ในจุดเดิมนั่นแหละ มันทำให้คุณถีบตัวเองมากขึ้นและถ้าเขาไม่กลับมาจริงๆขอให้รู้ไว้ คุณทิ้งขยะ ในชีวิตของคุณตัวถ่วงในชีวิตของคุณไปแล้วเพราะคุณจะได้ก้าวมาในชีวิตที่มันดีขึ้นแต่ถ้าคนคนนี้เขายังพยายามเพื่อคุณแล้วคุณเห็น action ของเขาว่าเฮ้ยเขาดีกับคุณมากขึ้นเขาโอเคกับคุณมากขึ้นอันเนี้ยคุณค่อยเลือกอย่าลืมคุณคือผู้เลือกไม่ใช่ตัวเลือกของใครค่ะ